เคยมั้ยครับ... ที่คำดูถูกของใครบางคน กลายเป็นคำที่ติดอยู่ในใจของเราไปตลอด เคยมั้ยครับ ที่คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของคนอื่น โดนเปรียบเทียบอยู่เสมอ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอจะเทียบกับเขาได้เลย เคยคิดไหมครับว่า ในวันที่เราถูกเปรียบเทียบ ถูกดูถูกว่าไม่มีทางทำได้ เราจะทำยังไง ระหว่างการเลือกที่จะเชื่อในคำพูดของคนเหล่านั้น หรือจะลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่เคยมั้ย podcast ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่อาจยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง หรือคำบางคำที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เคยมั้ย เอ๊ะ เราก็เคยโดนแบบนี้มาเหมือนกันนะ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความรู้สึกของการถูกเปรียบเทียบในครอบครัว และเรื่องราวของคนที่ต้องเผชิญกับคำดูถูกเหล่านั้น สุดท้ายแล้ว เขาจะจัดการกับเรื่องราวทั้งหมดนี้อย่างไร ไปติดตามเรื่องราวของเขากันครับ ถ้าให้ผมย้อนกลับไปตอนเด็กๆ ผมจำความรู้สึกที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของพี่ได้เป็นอย่างดี พี่ของผมไม่ได้เป็นแค่คนที่เรียนเก่ง กิจกรรมเด่น หรือหน้าตาดี แต่เขาเป็นเหมือนภาพวาดที่สมบูรณ์แบบ ที่พ่อแม่ภูมิใจนำเสนอให้คนอื่นเห็นเสมอ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจและเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นทุกอย่างที่พ่อแม่ต้องการและคาดหวัง ในขณะที่ผมเป็นเหมือนเงาของเขา เป็นเด็กที่มักจะถูกเปรียบเทียบ และถูกบอกว่าทำไมไม่เก่งเหมือนพี่ อยู่เสมอ ผมก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ผมจำได้ดีว่าในวันที่มีญาติมาเยี่ยมบ้าน บทสนทนามักจะเริ่มต้นด้วยคำชื่นชมพี่อยู่เสมอ ตั้งแต่ผลการเรียนที่ติดบอร์ดโรงเรียน ไปจนถึงรางวัลการประกวดต่างๆ ที่ถูกติดเรียงรายบนฝาผนัง และเมื่อบทสนทนามาถึงผม ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป น้ำเสียงของพ่อแม่จะอ่อนลงเล็กน้อย ก่อนที่จะมีคำถามเชิงตำหนิตามมา แล้วลูกล่ะทำไมไม่ขยันเหมือนพี่ หรือลูกต้องพยายามให้มากกว่านี้นะคำพูดเหล่านี้มันไม่ได้เป็นแค่คำสอน แต่มันเหมือนกับมีมีดที่ค่อยๆ กรีดลงไปในใจทีละน้อย และบาดแผลที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ก็กัดกินความมั่นใจของผมไปทีละนิด ผมรู้สึกว่าไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่มีทางดีพอเลย ทุกความสำเร็จของผมดูเล็กน้อยไปหมดเมื่อเทียบกับพี่ ผมจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ในวิชาคณิตศาสตร์ที่ผมได้คะแนนน้อย ผมโดนพ่อดุอย่างหนัก
และท่านก็ไปคุยกับครูประจำวิชา ซึ่งครูบอกว่าข้อสอบครั้งนั้นยากจริง ๆ คือครูกำลังจะบอกว่า คะแนนที่ผมได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่แล้วยังไงล่ะ ก็โดนจัดชุดใหญ่ไปแล้วนี่ สุดท้ายมันก็เหมือนกับว่า ผมก็เสมอตัวไป
ความรู้สึกนี้มันหนักอึ้ง และทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นเงาของพี่อยู่เสมอ ผมใช้ชีวิตในความพยายามที่จะทำให้ตัวเองเปล่งประกาย แต่ทุกครั้งที่ผมฉายแสง แสงสว่างนั้นก็ถูกเงาของพี่กลืนกินไปในที่สุด ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า แท้จริงแล้วผมเกิดมาเพื่ออะไร และคุณค่าของผมอยู่ที่ไหนกันแน่ ความสงสัยเหล่านี้มันกัดกินใจผมไปทุกวัน จนกระทั่งถึงวันที่สำคัญที่สุดในชีวิต วันที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเอง และเป็นวันที่ผมต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ในวันที่ผมสอบ entrance ไม่ติด ในขณะที่เพื่อนๆทุกคนกรีดร้องด้วยความดีใจ ผมกลับต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ผมทำไม่สำเร็จ ผมรู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางพายุ ที่พร้อมจะกลืนกินทุกความหวังของผมไป ความรู้สึกที่เคยถูกเปรียบเทียบในอดีต มันกลับมาทำร้ายผมอีกครั้ง ผมรู้สึกเหมือนไม่มีที่ให้ยืนในโลกใบนี้เลย แล้วในวันที่ผมต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ ผมได้แต่คิดว่าชีวิตผมจะเอาอย่างไรดี จะไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน ก็คงจะไม่ได้ ค่าเทอมแพงเหลือเกิน ครั้นจะไปเรียนอีกที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนยังเป็นสถาบัน ยังไม่ได้รับรองเป็นมหาวิทยาลัย ก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า ทั้งๆที่เพื่อนที่เรียนมัธยมปลายด้วยกัน ก็ไปเรียนที่นั่นกันหลายคน สุดท้ายผมก็ตัดสินใจที่จะเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่แหละ เพราะในใจก็คิดว่านี่ก็เป็นทางที่ดีนะ จะได้เรียนไปด้วย และทำงานไปด้วย หลายๆ คนที่อยู่รอบข้างเมื่อรู้ว่าผมเลือกที่จะเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็พร้อมใจกันสบประมาทผม ไปเรียนราม จะเรียนจบได้จริงเหรอ เรียนที่นี่เข้าง่าย ออกยากนะ คนหัวไม่ดีแบบนี้ เรียนไม่จบหรอก คำพูดเหล่านี้มันไม่ได้ทำร้ายแค่ความรู้สึก แต่มันเหมือนกับตอกย้ำความเชื่อที่ผมมีมาตลอดว่า ผมคงไม่มีดีพอที่จะประสบความสำเร็จได้
ความสิ้นหวังในวันนั้น มันเกาะกินใจผม จนแทบจะไม่มีที่ว่างให้หายใจ ผมจำได้ว่า ผมกลับบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง และตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วจะเอาไงต่อดีวะ ผมมองไปที่ตัวเองในกระจก ผมเห็นเด็กผู้ชายที่เต็มไปด้วยความกลัว และกำลังจะยอมแพ้ให้กับโชคชะตา ผมไม่รู้ว่าผมจะเดินไปทางไหนต่อ แต่ในขณะที่ผมกำลังจะยอมแพ้ ผมก็นึกถึงคำพูดที่คนรอบข้างพูดไว้ ไม่มีทางเรียนจบหรอก คำพูดนั้นเหมือนกับจุดประกายเล็กๆในใจ และกลายเป็นแรงผลักดันที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผมเคยมีมา ผมบอกกับตัวเองว่า จริงๆ แล้วเราแค่เป็นคนหัวไม่ดี เราไม่ได้เกเร เราไม่ได้ทำตัวเละเทะ แต่ทำไมคนอื่นต้องมาดูถูก มาสบประมาทเราด้วย ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นผู้ใหญ่ เคยผ่านช่วงชีวิตวัยเรียนมาแล้ว แต่ทำไมถึงเลือกที่จะเอ่ยคำพูดเชิงลบแบบนี้ออกมา เราไปทำอะไรเขานักหนาเหรอ บางทีคำบางคำที่พูดแบบไม่คิด แต่เคยคิดไหมว่า คนฟังเขาเอาไปเก็บไปคิด สร้างบาดแผลให้กับคนอื่นได้ ผมบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ถ้าคนอื่นบอกว่าเราไม่มีทางจบ เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำได้ เราจะเรียน 3 ปีจบให้ได้
การตัดสินใจในวันนั้น คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ในชีวิตของผม ผมไม่ได้ทำเพื่อเอาชนะใคร แต่ผมทำเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า ผมก็เป็นคนที่มีคุณค่าในแบบของผม และผมจะไม่ยอมแพ้ให้กับคำดูถูกของใครอีกต่อไป ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างละเอียด วางแผนการลงทะเบียนเรียน และกำหนดเป้าหมายในแต่ละเทอมอย่างชัดเจน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ผมก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว ผมยังมีตัวของผมเองที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ทุกๆวันที่ผมตื่นนอน ผมจะนึกถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ และความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะตัวเอง มันเป็นพลังที่ขับเคลื่อนให้ผมเดินหน้าต่อไป และผมก็เชื่อว่าผมทำได้ การเดินทางในครั้งนี้ สอนให้ผมได้เรียนรู้ว่า ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดของใคร แต่ถูกกำหนดด้วยความตั้งใจของเราเอง และถึงแม้ว่าในวันนั้น ผมจะต้องเผชิญหน้ากับคำดูถูกมากมาย แต่คำดูถูกเหล่านั้นก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้ผมมีพลังที่จะก้าวต่อไป ผมเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของผมไม่ได้อยู่ภายใต้เงาของใครอีกแล้ว ผมเป็นตัวของตัวเอง ผมมีทางเดินของตัวเอง และผมพร้อมที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ผมก็มีดีในแบบของผม ในวันที่ผมก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ผมไม่ใช่แค่คนที่อยากจะเรียนให้จบ แต่ผมเป็นคนที่อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า คนหัวไม่ดีก็เรียนจบได้เหมือนกัน และนี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณเห็นว่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคำสบประมาท เราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร
เส้นทางของผมไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด การเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วย เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่เมื่อผมตัดสินใจที่จะมุ่งมั่นกับการเรียน เพื่อพิชิตเป้าหมาย 3 ปี ผมก็เลือกที่จะโฟกัส และทุ่มเทอย่างเต็มที่ ช่วงที่เรียนปีหนึ่ง ผมทำงานพาร์ทไทม์ซึ่งหมายถึงการทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ และจะได้หยุดเพียงแค่วันธรรมดา1วันเท่านั้น วันไหนที่ได้หยุดงาน ผมก็จะไปเรียนหนังสือ แต่ถ้าวิชาไหนที่ผมไม่ได้เรียน ผมก็จะไปซื้อแนวข้อสอบที่ขายอยู่หน้ามหาวิทยาลัยมาอ่านเป็นแนวทาง ผมไม่ได้ซื้อหนังสือเป็นเล่มมาอ่าน เพราะไม่มีเวลามากนัก ผมจำได้ว่า สมัยนั้นเพิ่งเริ่มมีรถไฟฟ้า แต่ก็ยังไปไม่ถึงเส้นทางที่เราไปเรียน ผมต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะนั่งรถเมล์จากบ้านที่พระประแดง ไปเรียนที่บางนาให้ทันคาบแรกตอน 7:30 การเดินทางในแต่ละวันเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ผมต้องต่อรถหลายต่อ คนเยอะอัดแน่นเป็นปลากระป๋อง เพื่อให้ไปถึงมหาวิทยาลัยให้ทัน หลังจากเรียนเสร็จตอนประมาณเที่ยง ผมก็จะรีบกลับมาเตรียมตัวอ่านหนังสือ หรือพักผ่อน เพื่อเตรียมตัวไปทำงานในวันถัดไป การทำงานเต็มวัน 6 วันต่อสัปดาห์ และเรียนเต็มที่ในวันที่หยุดงานทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ ผมเริ่มสงสัยในตัวเองอีกครั้งว่า ผมจะทำได้จริงหรือเปล่า
การทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยในช่วงปีหนึ่งนั้นทำให้ผลการเรียนออกมาในระดับกลางๆ ไม่เป็นที่น่าพอใจนัก แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมบอกกับตัวเองว่า ไม่ได้แล้ว ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไป ผมคงไม่มีทางเรียนจบใน 3 ปีได้แน่ ๆ และถ้ายังได้เกรดแค่นี้อาจส่งผลกระทบต่อการสมัครงานในอนาคต ผมจึงเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ ผมหยุดทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเข้าเรียนทุกวิชาเต็มเวลา ผมจัดตารางเรียนอย่างจริงจัง เพื่อให้เรียนแค่ 4 วัน เพื่อลดการเดินทางมามหาวิทยาลัยที่แสนไกล และใน 4 วันนั้น ผมเรียนตั้งแต่เช้า 7 โมงครึ่งจนถึงประมาณเที่ยง ผมลงหน่วยกิตอัดแน่นเต็มทุกเทอม ผมเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้น และในช่วงการเรียนปีที่ 2 และปีที่ 3 ผลการเรียนของผมก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมเลือกที่จะเรียนอย่างเดียว ไม่เข้าร่วมกิจกรรมหรือชมรมใด ๆ ของมหาวิทยาลัยเลย ไม่ใช่เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาชวนให้โดดเรียนนะครับ แต่ผมกลัวตัวเอง กลัวว่าถ้าผมวอกแวกไปกับสิ่งอื่น ผมจะไม่มีความมุ่งมั่นมากพอที่จะเรียนให้จบในเวลาที่ตั้งใจไว้ ผมจึงตัดสินใจว่าการไปมหาวิทยาลัยของผม คือการไปเรียนอย่างเดียว เรียนเสร็จก็กลับบ้านเลย ตอนนั่งเรียนผมเลือกที่จะนั่งแถวหน้าสุดเสมอ เพราะการนั่งใกล้อาจารย์ทำให้ผมมีสมาธิมากขึ้น และลดโอกาสที่จะวอกแวกไปกับสิ่งอื่น และด้วยเหตุผลนี้ ผมจึงได้รู้จักกับเพื่อนบางคน ที่พวกเราต่างก็นั่งอยู่แถวหน้าทุกวิชาเหมือนกัน ถึงแม้เราจะคุยกันแค่เรื่องเรียนในห้อง แต่ผมก็คิดว่านั่นเพียงพอแล้ว อย่างน้อยก็ช่วยให้การเรียนของผมไม่เงียบเหงาจนเกินไปนัก ในที่สุด วันที่ผมรอคอยก็มาถึง ผมเรียนจบภายใน 3 ปีได้ตามเป้าหมาย ในวันรับปริญญา ผมมองไปที่หน้าข้อแม่ ผมเห็นรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ
รอยยิ้มที่ผมไม่เคยเห็นบ่อยนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คำพูดของคนรอบข้างที่เคยดูถูกผมไว้ในวันนั้น ทุกอย่างเงียบไป และนั่นทำให้ผมได้รู้ว่าคำดูถูกเหล่านั้น มันไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ยอมรับมัน ผมได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ทำให้ผมทำได้สำเร็จ ไม่ใช่เพราะผมหัวดี แต่เพราะผมมีความมุ่งมั่นและความพยายาม หรือที่เรียกว่า ความรักดีนั่นเอง ผมภูมิใจในตัวเอง และผมก็รู้ว่า ผมเป็นคนที่มีคุณค่าในแบบของผม และนี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้บอกเราว่า ใครแพ้ ใครชนะ แต่มันจะบอกเราว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต นอกจากความภูมิใจที่ผมได้สร้างให้ตัวเองแล้ว สิ่งที่ตามมาคือความกล้า ที่ผมสามารถบอกกับคนอื่นได้อย่างเต็มปากว่า ผมจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อย่างภาคภูมิใจ ผมจำได้ว่าตอนผมเรียนจบแล้วไปเจอญาติพี่น้อง หรือเพื่อนของพ่อแม่ ไม่ว่าใครจะถามผมว่า จบจากที่ไหน ผมก็จะตอบอย่างภาคภูมิใจว่า จบราม3 ปีครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ได้ยิน ก็จะแบ่งเป็นสองแบบครับ แบบแรกก็จะบอกว่า โห จบราม3 ปีเองเหรอ เก่งจัง กับอีกแบบก็จะบอกว่า อ้าว รามเข้าง่ายออกยากนี่นา ซึ่งเหมือนกับว่า เขาไปโทษสถาบันไปซะงั้น แต่สำหรับผมในชีวิตที่ผ่านมา ถ้ามีคนถามว่า ในชีวิตผม ผมภูมิใจอะไรในชีวิตบ้างคำตอบแรกที่ผมจะตอบเลยคือ ผมเรียนราม3 ปีจบ เพราะผมภูมิใจกับการกระทำของผมในครั้งนี้ ที่ได้พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นแล้วว่า มหาวิทยาลัยไม่ได้ผิด แต่ผิดที่คนไปเรียนแล้วไม่ตั้งใจเอง ผมรู้สึกภูมิใจมาก ๆ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย การสร้างชื่อเสียงในที่นี้ ไม่ใช่ว่าเราได้รับประกาศนียกุลอะไร แต่มันเป็นการป่าวประกาศให้คนภายนอกได้รู้ว่า นี่ไง ฉันทำได้ ฉันจบใน 3 ปีได้ นอกจากเป็นความรู้สึกที่สามารถลบล้างคำสบประมาทของตัวเองได้แล้ว ยังสามารถลบล้างคำสบประมาทให้กับชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยด้วย มันยิ่งใหญ่มาก ในความรู้สึกของผมนะ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมภูมิใจไม่แพ้กัน คือในช่วงที่เรียน ผมได้เจอเพื่อนบางคนจากโรงเรียนเก่าด้วย และผมบอกพวกเขาเสมอว่า ผมตั้งเป้าว่าจะเรียนจบใน 3 ปี ซึ่งผมไม่รู้ว่าคำพูดของผมในวันนั้น สร้างแรงบันดาลใจให้ใครได้กี่คน แต่ที่แน่ ๆ เพื่อนอีกคนของผม ที่เรียนมาด้วยกันในสมัยมัธยมปลาย เขาก็มาตั้งเป้าหมายที่จะเรียนจบใน 3 ปีไปพร้อมกับผม และสุดท้าย เขาก็ทำได้เช่นกัน และนั่นทำให้ผมได้รู้ว่า การที่เราเลือกที่จะเป็นคนรักดี เราไม่ได้สร้างคุณค่าและความสำเร็จให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ๆ ได้อีกด้วย
หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวการเดินทางที่แสนยากลำบากของผม ตั้งแต่วัยเด็กที่ถูกเปรียบเทียบ การสอบ entrance ไม่ติด ไปจนถึงวันที่ผมเรียนจบในที่สุด แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมก้าวข้ามทุกอุปสรรคมาได้ ในตอนนั้น ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมชนะใคร แต่ผมรู้สึกว่าผมชนะตัวเอง และในที่สุดคำดูถูกที่เคยได้ยินมาตลอดหลายปี ความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ ทุกอย่างมันเหมือนกับเมฆหมอกที่หายไป เมื่อผมเรียนจบ และมันถูกแทนที่ด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง ความภูมิใจที่ไม่ได้มาจากใบปริญญา หรือคำชื่นชมของใคร แต่มันมาจากความรู้ที่ว่า ผมไม่ได้ยอมแพ้ และนี่คือ3แนวคิดที่เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นพลัง เป็นแนวคิดที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องราวของตัวเอง ซึ่งผมหวังว่ามันจะช่วยให้คุณเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นพลังได้เหมือนกัน แนวคิดที่ 1 ยอมรับในข้อจำกัดของตัวเอง ยอมรับเถอะครับว่า เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่าคนอื่น ไม่ได้มีพรสวรรค์ ไม่ได้มีต้นทุนเท่าใคร การยอมรับความจริงนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความกดดันที่จะต้องเป็นเหมือนคนอื่น และทำให้เรามองหาจุดเด่น หรือวิธีของเราเองในการก้าวไปข้างหน้า เพราะสุดท้ายแล้ว การเป็นตัวของตัวเอง คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจำได้ว่า ในช่วงวัยรุ่น ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับพี่ และกับเพื่อนคนอื่น ๆ ที่มีผลการเรียนดี ผมทุ่มเทเวลามากมาย เพื่อพยายามให้เป็นเหมือนพวกเขา แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ผมก็ทำได้ไม่ดีพอ ผมอ่านหนังสือดึกดื่น แต่ผลการเรียนก็ยังไม่กระเตื้อง ผมวิ่งเข้าหาอาจารย์พิเศษ แต่ก็ยังตามคนอื่นไม่ทัน ความรู้สึกที่ว่าตัวเองหัวไม่ดี มันฝังลึกอยู่ในใจ ผมเคยคิดว่าการยอมรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอับอาย เป็นการยอมรับความพ่ายแพ้ แต่จริงๆ แล้วมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ในวันที่ผมตัดสินใจเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมเริ่มยอมรับความจริงว่า ผมอาจจะไม่ได้มีหัวที่ดีพอ จะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้ การยอมรับนี้ทำให้ผมเลิกวิ่งไล่ตามเงาของคนอื่น ผมหันมาถามตัวเองว่า แล้วทางของเราล่ะ อยู่ที่ไหน การยอมรับข้อจำกัดไม่ได้ทำให้ผมอ่อนแอ แต่มันทำให้ผมมองเห็นทางเลือกอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น ผมเริ่มวางแผนการเรียนแบบที่ไม่มีใครทำกัน ผมไม่ได้สนใจที่จะเป็นเหมือนคนอื่น แต่ผมสนใจที่จะเป็นตัวเองให้ดีที่สุด การยอมรับข้อจำกัดยังเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากคำพูดของคนอื่น คำว่า คนหัวไม่ดีแบบนี้ ไม่มีทางเรียนจบหรอก ที่เคยทำร้ายจิตใจผม มันกลับกลายเป็นคำพูดที่ผมใช้เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ผมบอกตัวเองว่า ใช่ ฉันอาจจะหัวไม่ดี แต่ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ความพยายามสำคัญกว่าความฉลาด การยอมรับความจริงนี้ไม่ได้เป็นแค่การยอมรับ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพ การประกาศอิสรภาพจากคำดูถูก และการเริ่มต้นสร้างเส้นทางของตัวเอง สุดท้ายแล้ว การยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนใคร คือการก้าวสู่การเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ มันทำให้เรามีอิสระที่จะใช้ชีวิต มีอิสระที่จะตัดสินใจ และมีอิสระที่จะสร้างคุณค่าในแบบของเราเอง ผมเชื่อว่าถ้าคุณกล้ายอมรับข้อจำกัดของตัวเอง คุณก็จะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยั่งยืน
แนวคิดที่ 2 การเอาชนะตัวเองคือชัยชนะที่แท้จริง หลังจากที่เราได้พูดถึงการยอมรับในข้อจำกัดของตัวเองไปแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมมีแรงผลักดันที่จะเดินหน้าต่อไป ในช่วงแรก ผมยอมรับว่า แรงจูงใจของผมเป็นเรื่องที่มาจากภายนอก มันมาจากความรู้สึกที่อยากจะลบล้างคำดูถูก มันมาจากความต้องการที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ผมก็มีดี แต่สุดท้ายแล้วผมก็พบว่า เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการเอาชนะตัวเอง ผมจำได้ว่าตอนที่ผมตัดสินใจจะเรียนให้จบภายใน 3 ปี ทุกครั้งที่ผมรู้สึกเหนื่อยจากการเดินทางอันยาวนาน จากบ้านที่อยู่พระประแดง ไปเรียนราม2ที่บางนา ตอนอยู่ปี1หรือไปเรียนที่ราม1ที่ถนนรามคำแหง ตอนอยู่ปี 2และปี 3 หรือทุกครั้งที่ผมท้อแท้กับเกรดที่ไม่เป็นอย่างที่หวัง ผมจะนึกถึงคำพูดของคนที่เคยสบประมาทผมเอาไว้ คนหัวไม่ดีแบบนี้ไม่มีทางเรียนจบหรอก และคำพูดเหล่านั้นมันเหมือนกับเชื้อเพลิงที่เติมไฟในใจ ให้ผมมีแรงฮึดสู้ต่อไป ผมบอกตัวเองเสมอว่า พวกเขาจะไม่ได้เห็นผมยอมแพ้ ผมต้องทำให้สำเร็จ ผมจะเดินต่อไปให้ถึงเส้นชัย ซึ่งในตอนนั้นผมเชื่อว่าเป้าหมายของผมคือการไปให้ถึงจุดที่ทุกคนต้องยอมรับผม
แต่ความรู้สึกนั้นมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงแรงผลักดันที่มาจากความโกรธและความเจ็บปวด และมันก็เป็นพลังงานที่หมดไปได้ง่าย ๆ เหมือนน้ำมันที่ค่อยๆ ลดลงในรถยนต์
แต่ในระหว่างทาง ผมก็เริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง ผมเริ่มเรียนรู้ว่า การเรียนรู้ไม่ได้มีแค่ในตำรา แต่มันมีอยู่ในทุกๆวันที่ผมลืมตาขึ้น ผมไม่ได้ไปเรียนทุกวัน แค่อยากจะพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่ผมไปเรียนเพราะผมอยากเก่งขึ้น ผมจำได้ว่าตอนปี 2 และปี 3 ผมเลือกเรียนวิชาโทที่ข้อสอบส่วนใหญ่เป็นอัตนัย เป็นการเขียนตอบเพื่อวัดความเข้าใจ ซึ่งมันไม่เหมือนกับการสอบแบบปรนัย ที่เราอ่านตัวอย่างข้อสอบเก่าๆที่มีขายอยู่หน้ามหาวิทยาลัย แล้วก็สอบได้ การสอบแบบนี้ทำให้ผมต้องทำความเข้าใจเนื้อหาวิชาที่เรียนอย่างแท้จริง ผมยังเลือกลงเรียนวิชาอิสระเป็นภาษาจีนหนึ่งตัว เพราะผมชอบภาษาจีนเป็นการส่วนตัว ผมไม่ได้ทำทั้งหมดนี้เพราะผมอยากได้เกรดดีๆ เพื่อไปอวดใคร แต่ผมทำเพราะผมอยากมีความรู้ อยากที่จะเก่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผมได้รู้ว่า แรงจูงใจที่เคยเป็นเปลวไฟที่เผาผลาญความโกรธ มันค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นแสงสว่างที่มาจากข้างใน ผมไม่ได้ทำเพื่อลบคำดูถูก แต่ผมทำเพื่อตัวเอง ผมรู้ว่า ผมไม่ได้เป็นคนไม่ดี ผมแค่รักดี ซึ่งเป็นการกระทำที่มาจากข้างในอย่างแท้จริง ผมจำได้ว่า ในวันรับปริญญา ผมมองเห็นคนมากมายที่มายินดีกับผม ผมมองเห็นเพื่อนๆที่มาแสดงความยินดี และผมก็มองเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ในตอนนั้น ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมชนะใคร หรือรู้สึกว่าผมล้างแค้นสำเร็จ แต่ผมรู้สึกว่าผมชนะความกลัว ชนะความไม่มั่นใจในตัวเอง และชนะคำดูถูกที่เคยฝังลึกในใจ การชนะตัวเองเป็นชัยชนะที่หอมหวานที่สุด เพราะมันคือการบอกกับตัวเองว่า คุณคู่ควรกับความสำเร็จ และคุณสามารถทำทุกสิ่งที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากพอ สุดท้ายแล้ว การเอาชนะตัวเองไม่ใช่เรื่องของความยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นเรื่องของการเติบโต มันคือการวิ่งแข่งกับตัวเอง ไม่ใช่กับคนอื่น มันคือการทำลายกำแพงที่ขวางกั้นเราไว้จากภายใน ไม่ใช่กำแพงที่คนอื่นสร้างไว้ ผมเชื่อว่า ถ้าคุณเลือกที่จะแข่งขันกับตัวเอง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม คุณจะไม่มีทางแพ้เลย เพราะทุกการก้าวเดินไปข้างหน้า คือชัยชนะที่แท้จริง
แนวคิดที่ 3 ความรักดี คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความเก่ง หลังจากที่เราได้พูดถึงการเอาชนะตัวเองที่เป็นชัยชนะที่แท้จริง ที่นำมาจากความปรารถนาที่จะทำสิ่งดีๆ เพื่อตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่า ความรักดี ซึ่งเป็นแนวคิดสุดท้ายที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องราวในชีวิตของผม
ผมเชื่อว่าความรักดีเนี่ยแหละ คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความเก่ง และเป็นสิ่งที่นำผมมาสู่จุดที่ยืนอยู่ในทุกวันนี้ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ผมได้เห็นเพื่อนๆหลายคนที่เป็นคนหัวดี เป็นคนเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่กลับไม่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ในชีวิต เพราะเมื่อต้องเจอกับอุปสรรค พวกเขามักจะยอมแพ้ได้ง่ายๆ อาจเพราะพวกเขาคุ้นชินกับการที่ทุกสิ่งจะเข้ามาหาอย่างง่ายดาย ไม่ต้องพยายามมาก แต่สำหรับผม ในวันที่ผมรู้ตัวว่า ผมไม่มีความสามารถพิเศษอะไร และสิ่งที่ผมมีคือ ความมุ่งมั่นและความพยายาม หรือที่เรียกว่า ความรักดีนั่นเอง ในวันที่ผมต้องนั่งรถเมล์จากบ้านที่พระประแดง ไปเรียนที่บางนา หรือที่รามคำแหง ผมไม่ได้ทำเพราะผมเป็นคนฉลาด แต่ผมทำเพราะผมอยากเรียนรู้ ในวันที่ผมต้องอ่านหนังสือตอนเที่ยงคืน ผมไม่ได้ทำเพราะผมเป็นคนเก่ง แต่ผมทำเพราะผมรักที่จะเรียน ในวันที่ผมตัดสินใจเรียนให้จบภายใน 3 ปี ผมไม่ได้ทำเพราะผมมั่นใจในตัวเอง แต่ผมทำเพราะผมต้องการที่จะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้น
ความรักดีคือการเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีในทุกๆวัน มันคือการเลือกที่จะขยันแม้ในวันที่รู้สึกเหนื่อย มันคือการเลือกที่จะเรียนรู้แม้ในวันที่ไม่มีใครบังคับ มันคือการเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้ และความรักดีนี่แหละ คือพลังที่ทำให้ผมเดินมาถึงจุดนี้ได้ ผมเชื่อว่า คนเราไม่จำเป็นต้องเกิดมาพร้อมกับความฉลาด เพราะความฉลาดเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ แต่ความรักดีเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกที่จะมี และเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะคนเก่งอาจจะเรียนรู้ได้เร็ว แต่คนที่รักดีจะไม่มีวันยอมแพ้ และคนที่รักดีนี่แหละ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังฟังเรื่องราวของผมอยู่ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจอคำดูถูก หรือไม่ว่าจะเจออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ให้คุณจดจำเอาไว้ว่า คุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่คุณค่าที่แท้จริง อยู่ที่ว่าคุณพยายามมากแค่ไหนต่างหาก ขอแค่คุณเลือกที่จะเป็นคนรักดี ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวเลวร้ายแค่ไหนในชีวิต คุณก็จะมีพลังที่จะก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดของใคร แต่ถูกกำหนดด้วยความตั้งใจของเราเอง และความสำเร็จที่ยั่งยืน คือความสำเร็จที่มาจากความมุ่งมั่น และความพยายามที่มาจากข้างใน
ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลังนั้น ขอแค่คุณเปิดใจและยอมรับในตัวเอง
ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของผมอาจจะเป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆ เรื่องหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่ามันสะท้อนให้เห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราทุกคน ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดของใคร ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเกรดในกระดาษ หรือแม้แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานในปัจจุบัน แต่มันถูกสร้างขึ้นด้วยการกระทำของเราเอง ในทุกๆวันที่เราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ ในทุกๆวันที่เราเลือกที่จะรักดี และในทุกๆวันที่เราเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณไปถึงจุดไหน แต่สำคัญที่ว่าคุณภูมิใจในตัวเองมากแค่ไหนต่างหาก ขอให้เรื่องราวของผมเป็นกำลังใจเล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง อย่าให้คำดูถูกของใครมาเป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณ เพราะคนที่กำหนดชีวิตของคุณมีเพียงคนเดียว คือตัวของคุณเอง หากคุณฟังเรื่องราวนี้แล้วคิดถึงใครบางคน ที่อาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกำลังถูกเปรียบเทียบ หรือกำลังท้อแท้ อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้เขาฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์คลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อให้คุณได้รับพลังงานดีๆ แบบนี้ ในทุกครั้งที่เรามีคลิปใหม่ๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยมั้ย podcast สวัสดีครับ